ไม่ต้องเหนื่อยมาก
คิดถูก
เป็นไง
ต้องยืนแบบธรรมดา
ชมสาม
ดูยืนแบบนี้ประสบการณ์นั้นล้วนๆ
ธรรมดาธรรมดา
ขอชม
ได้เลยค่ะ
ไม่เน้นสวยเลยเหรอ
ไม่เน้นสวย เน้นประสบการณ์มากๆ
ดีแล้วด้วย ไม่งั้นจะไปหาอีกนานเลย
พูดยังไงไม่เหมือนว่าพวกเราขี้เหร่
เอ
สามคนเลย
ไม่ปัดกูซะด้วย จะพิสดูเรือนร่าง แม่ไม่ใหญ่ไม่เล็ก ใหญ่กว่าเด็กกำลังพอเหมาะพอเหมาะ เหมือนลอนตาลที่เขาเฉาะช่างหน้าเจาะออเจีย หน้าแม่ยาวเหมือนดังเกีย ช่างงามนักเป็นหนัก
สวยเลยอ่ะ สวยไหม
นะ จะดูจมูก แม่ก็โด่งเหมือนจอมปลวกช่างสวยสะดวกงามเสด็จคอแม่ยาวเหมือนดังเป็ดช่างงามนักเป็นหนัก
เกือบแล้วเกือบแล้ว
นะ
สวยแล้วสวยแล้ว ตายแล้วเกือบสวยแล้วเกือบสวยแล้ว
เสียงดีมาก
จะดูปากแม่ก็บางเหมือนลางหมู จะดูฟันแม่ยิ่งฟัน แม่ก็เหลืองอลามเหลืองเป็นธรรมชาติเหลืองโดยไม่ต้องเลี่ยม เหลืองอย่างนี้เขาเรียกเหลืองขี้ฟัน
หาย
ตรงไหนชมเนี่ย
สาม
ไม่มีแม้แต่คำชมเหมือนเรียกพวกกูสามคนมาว่า ยังไง
หาที่ชมอยู่
มึงเอาพวกกูสามคนมาประจาน
เปล่า
หรือยังไง
มันชมเนี่ยกูไม่อยากให้มันเดินมาเลยทำไมอ่ะกูกลัวมาก กลัวคำชมมัน สวยหรือเปล่าคะ
สวยสวย
สวยมองไงก็ไม่รู้